เก้า จิรายุเสียดายอดรับใช้ชาติ ป่วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติลุ้นใหม่ปีหน้า สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ ช่องตูเกนเซอร์เกอร์นั่นเอง วันนี้เป็นคราวของดาราเก้า จิรายุนั่นเองฮะ เขาบอกว่าอดรับใช้ชาติ แต่ก่อนจะไปเจาะข่าวนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากกับช่องตูเกนเซอร์เกอร์นั่นเอง ไปเจาะข่าวกับน้องเก้า จิรายุเลยกันดีกว่านะครับ เมื่อวันที่ 9 เมษายนนั่นเองผู้สื่อข่าว รายงานว่านักแสดงหนุ่มเก้า จิรายุละอองมณีได้เดินทางไปรายงานตัวที่หน่วยเลือกทหารกองเกินนะครับ เข้าเป็นทหารกองประจำการที่ศาลาการเปรียญวัดอยู่ดีบำรุงธรรม หรือวงเล็บอองไงนะฮะเพื่อรายงานตัวขอคัดเลือกทหารกองเกิน หลังขอผ่อนผันมา 5 ครั้ง หลังจากที่เก้า จิรายุได้นำใบรับรองแพทย์มายื่นกับเจ้าหน้าที่ซึ่งระบุว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ เพื่อให้แพทย์ตรวจสอบนะฮะภายหลังการตรวจร่างกายแพทย์ประจำหน่วยตรวจเลือกชี้แจงว่าอาการป่วยของเก้า จิรายุคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ จึงจัดให้อยู่คนจำพวกที่ 3 ได้แก่ คนที่มีร่างกายยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารในขณะนั้นได้ เนื่องจากมีอาการป่วยและไม่สามารถบำบัดให้หายได้ภายใน 30 วัน ยังอยู่ในขั้นตอนการรักษาของแพทย์ที่ยังไม่สิ้นสุด จึงไม่สามารถสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติได้ เพราะอาจส่งผลกับตัวนายจิรายุในระหว่างการฝึกได้ จึงให้มารายงานตัวใหม่ในปีหน้านั่นเองนะครับ โดยเก้า จิรายุกล่าวว่าวันนี้ตั้งใจมาคัดเลือกเกณฑ์ทหารเลยนะครับ เนื่องจากขอผ่อนผันมาถึง 5 ครั้ง แต่เนื่องจากมีอาการป่วยตามข้างต้น แพทย์จึงไม่อนุญาตให้สมัคร ส่วนตัวรู้สึกเสียดายเพราะตั้งใจอยากทำทุกอย่างให้แล้วเสร็จ เพื่อจะได้วางแผนอนาคตตัวเอง หลังจากนี้คงต้องดูแลตัวเอง เพื่อให้อาการป่วยดีขึ้น จึงกลับมารายงานตัวอีกครั้งในปีหน้านั่นเองนะฮะนั่นก็เป็นข่าวการรายงานตัวของ เก้า จิรายุนะฮะซึ่งไม่สามารถที่จะเกณฑ์ทหารได้ เพราะป่วยเป็น โรคไฟฟ้านั่นเองคลื่นหัวใจไฟฟ้านะครับ เพราะร่างกายยังไม่แข็งแรงถ้าไปฝึกนี่อันตรายมากจริงๆครับ ยังไงก็ขอให้แข็งแรงนะฮะกลับมารับใช้ประชาชนดีกว่านะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นข่าวดารานะฮะ สั้นๆง่ายๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเม้มมาแชร์มาพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นได้นะฮะแต่อย่าดราม่านะฮะเอาได้ฮะแต่เบาๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ